พี่ติ๋มทีวีพูลนะคะ อายุ 66 แล้วทำทีวีพูลมา 33 ปี เป็นนิตยสารอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะคะ มีแฟนคลับมากมาย ก็อยากจะให้ทีวีพูลเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นอมตะ แต่ธุรกิจสื่อมันเปลี่ยนไป ลูกค้าดาราลุกขึ้นมาเป็นสื่อเอง ไม่จำเป็นต้องง้อเรา เราก็เหลือพื้นที่สื่อแยะเลย เราก็ต้องปรับ mindset เราใหม่แล้วนะคะ ต้องทิ้งอีโก้ แล้วก็ปรับตัวเอง ปรับตัวเองมาเป็นลูกค้าของทีวีพูลดีไหม ก็โยนความคิดไปให้ลูก 3 คน 2 คนโตนะคะ เขาบอกเขามีโกงเขาแน่นอน แล้วก็ยิ่งใหญ่แข็งแรง เขาจะเป็นอภิชาตบุตร โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งคุณแม่ เขาก็เลยบอกให้เป็นภาระของน้องคนเล็กแล้วกันนะคะ เต้กันพงศ์เขาก็เริ่มทำ R&D ทำ Research นะคะ ตัวสินค้ามา 20 กว่าตัว แล้วก็คัดตัวที่มันเป็นพระเอกนางเอกจริงๆเนี่ยได้ 16 ตัว มีสินค้าที่ดีแล้วเราก็ต้องหาช่องทางการจัดจำหน่าย เราจะใช้ยังไง ถ้าเผื่อว่าเราไปเข้า Modern Trade มันก็ไปทำงานให้กับเจ้าสัว แต่ถ้าเราใช้ระบบเครือข่ายเราได้สร้างกุศลนะคะ ระบบเครือข่ายเนี่ยได้สร้างกุศล เพราะว่ากำไรเนี่ยมันคืนกลับมาสู่สมาชิกทำให้เขามีรายได้ นะคะ แล้วก็เหลือส่วนหนึ่งเรายังใช้เพื่อการท่องเที่ยว ดิฉันอยากเที่ยวอยากหาเพื่อนเที่ยว ก็เลยตั้งใจเลยเอาละอย่างงี้เราทำระบบ MLM ดีกว่า เพราะการเที่ยวเนี่ยมันสามารถเอากุศลเข้าไปสอดแทรกได้ด้วย คือเราสามารถทำตัวเองให้ มีประโยชน์ต่อสังคมได้ด้วย ท่านี้แผนของ พูลสตาร์เนี่ยมันแตกต่างกับแผนของ MLM อื่นๆ เพราะว่าเราใช้ตัว Product เป็นตัวนำรายได้ เราต้องมีสินค้าที่ดีนะคะ สินค้าเนี่ยเราแบ่งออกมาเป็น 4 หมวด 4 หมวด หมวดแรกก็คือ InHerb InHerb นี่ก็เป็นเครื่องดื่มชงร้อน ตอนนี้ก็ต้องทานอะไรร้อนๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี ทำให้เรามีสุขภาพดีทั้ง 5 ตัวเลยนะคะ อันที่ 2 ก็คือเป็นพวกกลุ่มสกินแคร์ สกินแคร์นี่เราก็ได้โรงงานใหญ่แล้วก็ทำให้กับโรงพยาบาลทั้งหลายนะคะ ไม่ได้ทำสินค้าเพื่อ commercial ทำสินค้าที่ดีจริงๆ เราก็คัดสรรแล้วนะคะ แล้วโรงงานต้องใหญ่จริง เรามั่นใจในคุณภาพเขาได้ มั่นใจในความซื่อสัตย์ของเขาได้นะคะ ก็ออกมาตัวที่ 3 ก็คือ Biopool Biopool นี่ว้าวมากเลย เพราะว่าออกมา 5 ตัว แต่ 3 ตัวนี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ ก็จะมี Pre-IF สำหรับคนที่อยากผอมนะคะ คนอ้วนคนผอมก็ยังอยากผอมอยู่ เพราะฉะนั้นคิดว่าตลาดมันกว้างมาก แล้วก็มันเป็นครั้งแรกที่เราทำเป็น plant based ที่ประกอบด้วยวิตามินรวมทุกชนิดเลยที่ทำให้เราสวยด้วยนะคะ สวยจากข้างในผอมแล้วต้องสวยด้วยนะคะ ส่วนตัวที่ 2 คือ anti glycation เป็นผลการวิจัยของที่อเมริกาก็จะเป็นครั้งแรกที่เข้าสู่เมืองไทย แล้วก็ยังประกอบด้วยวิตามินหลาย ๆ ตัวมาก ที่ทำให้เราสวยจากข้างใน การใช้สกินแคร์ก็คือสวยข้างนอก แต่อันนี้มันสวยจากข้างในคือระบบร่างกายทุกอย่างมันดี มันไม่แก่ มันต้านแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับคนในยุคปัจจุบันมากๆ ว่าใครๆก็คงไม่อยากจะแก่ทั้งนั้นนะคะ ตัวที่ 3 นี่สำหรับสายปาร์ตี้นะคะ ผู้ชายชอบดื่มเหล้า ผู้หญิงชอบทานอาหารรสจัดอาหารอีสาน พวกนี้ผู้หญิงอาจจะเป็นไขมันพอกตับเหมือนตัวดิฉัน ผู้ชายก็อาจจะเป็นตับแข็งเพราะทานเหล้าแยะ ตัวนี้เป็นสมุนไพรที่รัฐบาลของเกาหลีเนี่ยเขาหวงมากนะคะ ชื่อว่า Pocket Namu ตัวนี้นี่เวลาใครไปที่เกาหลีก็จะฝากซื้อตัวนี้เป็นประจำ เพราะว่ามันมีผลประสิทธิภาพดีมาก เวลาทานเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขับเหงื่อออกนะคะ มันทำให้ตับเราซึ่งเป็นตัวกรองสิ่งเสียทั้งหลายในร่างกายเนี่ยมันแข็งแรง สามารถที่จะทนกับไอ้สิ่งที่เสียได้ มันช่วยให้เราดีมากนะคะ ถ้าตับดีเนี่ยทุกอย่างมันก็จะดีไปด้วยนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายชื่อว่า CanLab CanLab นี่มันเป็นตัวย่อของตัว Cannabis นะคะ ซึ่งถ้าเราจด Cannabis มันจดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันหมายถึงกัญชา เราก็จะเอาส่วนดีของกัญชาที่ชื่อว่า CBD แล้วก็เอาเกลือซึ่งดิฉันมีที่ดินอยู่ที่บ่อเกลือนะคะ จังหวัดน่าน ก็จะเอา2ตัวนี้ผนวกกันประกอบด้วยสารที่เป็นออร์แกนิกเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อจะใช้เป็นแชมพู เป็นเจลอาบน้ำ เป็นยาสีฟัน เป็นน้ำยาบ้วนปาก เป็นสิ่งซึ่งต้องใช้ประจำวัน ใช้แล้วหมดไป ใช้แล้วไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นได้เลยนะคะ กลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นน้ำหอมที่ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะคะ แผนของ พูลสตาร์เนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากของที่อื่น เพราะว่าเราเนี่ย มั่นใจเกินร้อยนะคะว่าเราจะเอาสินค้าเป็นตัวนำและมั่นใจว่าเต้เนี่ยต้องทำได้สำเร็จแน่นอน ดิฉันคนเป็นแม่คำว่าแม่เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลย มันมีอานุภาพมากมาย ยิ่งกว่าคำว่ารักถึงแม้มันสั้นเหมือนกันนะคะคำว่าแม่เพียงคำเดียว ดิฉันมีพลังอย่างเหลือล้นทั้งที่อายุ 66 แล้ว ที่จะต้องสนับสนุนลูกและก็สนับสนุนให้พูลสตาร์จะต้องมั่นคงแล้วก็ยิ่งใหญ่นิรันดรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 10 ปี 100 ปี 1,000 ปี ไม่มีคำว่า overpay แน่นอน จ่ายได้แน่นอน เพราะว่าเต้กันพงษ์เนี่ยเขาจบทางด้าน Digital Analytics จากอังกฤษนะคะ แล้วก็จบด้วยเกรดดี แล้วเขาเป็นเด็กที่เรียนดี แล้วก็ไปเรียนที่อังกฤษมาตั้งแต่เด็ก เพราะนั้นเขาอยู่กับเทคโนโลยี เขาต้องไปอภิชาตบุตรนะคะเหนือกว่าแม่แน่นอนนะคะ เพราะคุณแม่นี่จบที่เมืองไทยนะคะ ก็จบเมืองนอกกูเห็นมาแยะมากเลย เป็นมี environment ที่ดี อยู่ในสังคมที่ดี เรามีสินค้าที่ดีแล้ว เรามีแผนที่ดี ต้องมีโปรโมชั่นที่เร้าใจด้วย เราจะได้ไปเที่ยวครูซกันรอบโลกเลย ส่วนเกินในชีวิตอย่าไปเก็บไว้เราแบ่งปันให้กับสังคมทำสาธารณกุศลบ้าง เราอาจจะไปเก็บขยะตามชายหาดต่างๆ ในประเทศไทย หรือว่าในต่างประเทศ หรือว่าไปปลูกป่าให้มันเขียวชอุ่ม หรือว่าไปทำฝายช่วยชาวบ้านให้มีน้ำใช้ หรือว่าสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน อยากให้พวกเราในที่นี้เป็นเสาหลักสร้างพูลสตาร์เราโชคดีที่มีแม่ชื่อว่าทีวีพูลที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเราเกือบจะไม่มีต้นทุนเรื่องสื่อเลย เพราะคำว่าแม่ยินดีจะให้ลูกฟรีๆเสมอ พูลสตาร์จะเป็นอภิชาตบุตร นำพาทีวีพูลเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายใน 3 ปี จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเรามาถึงแล้ว คนในโลกมีถึง 7,000 ล้านคน คนไทยมีถึง 70 ล้านคน เราได้เจอกันเพราะว่าเรามีวาสนาต่อกัน ใช้โอกาสนี้สร้างตัวเอง สร้างครอบครัว และบอกตัวเองว่าเราจะเป็นเสาหลักที่แข็งแรง สร้างพูลสตาร์เข้าตลาดหลักทรัพย์ โอกาสเป็นของเรา ช่วยกันตบมือให้กับความโชคดีของเราด้วยค่ะ